ครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคล ของหลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ อยู่ที่ถนนกิ่งแก้วซอยยี่สิบสองนะครับ ตำบลราชาเทวะนะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นะครับ อันนี้ก็เดิน ตามเข้ามานะครับ ก็จะมี สระน้ำนะครับ นะฮะ นี่นะ ที่หลวงปู่นั่นได้สร้างไว้นะครับ นี่ภายในวัดก็ หลวงปู่เผือกนี้เป็นพระเถราจารย์นะครับ ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนเลื่อมใสและศรัทธาเคารพมากมายนะครับ
สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า สร้างเป็นวัดขึ้นในยุคนั้นโดยมีหม่อมแก้ว
เข้ามานะครับ พาภายในบริเวณวัดก็ ท่านก็กำลังสร้างปฏิสังขรณ์นะครับบูรณะวัดนะครับใหม่นะครับ
จึงพร้อมใจกันเรียกนามของวัดขึ้นใหม่ จากวัดหนองข้างกิ่งไม้ หรือวัดกิ่งไผ่เป็นวัดกิ่งแก้ว ตามที่หม่อมแก้วผู้ทำรุบำรุงวัดนั่นเอง
ประเพณีสงกรานต์นะครับวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะครับวัดกิ่งแก้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นะฮะ หลวงปู่เผือกนะครับหรือพระครูกรุณาวิหารีนะฮะ พระเถราจารย์ผู้เฒ่าแห่งวัดกิ่งแก้วนะครับได้เคยแสดงอภิญญาจิตให้ปรากฏแก่ญาติมิตร ศิษย์ที่นับถือเห็นประจักษ์นับครั้งไม่ถ้วนนะครับ นะฮะ นะฮะ วัดท่านเขาก็กำลังบูรณะวัดนะครับ
ที่นาที่สวน มีถนนเส้นทางคมนาคมสะดวกภายในวัดมีอาคารเสนาสนะต่างๆ
อันนี้จะเป็น มหาเจดีย์ครั้งเมื่อครั้งที่หลวงปู่เผือกได้สร้างไว้นะครับ สวยงามนะครับภายในวัดนะครับ
วิหารศาลาท่าน้ำศาลาบำเพ็ญกุศลฌาปนสถาน อุโบสถภายในอุโบสถวัดกิ่งแก้วประดิษฐาน ขนาดหน้าตักกว้างห้าศอกเศษ มีสถูปเจดีย์หนึ่งองค์อยู่ด้านหน้าอุโบสถแล้วก็มียักษ์
เจดีย์อยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับเพื่อนๆ
สองตน ถือกระบองเฝ้าหน้าประตูอุโบสถ
นี่ก็
เป็นเหตุ
ตามผมไปดูวัตถุมงคลของหลวงปู่เผือกด้วยกันนะครับ ภายในวัดของท่านก็กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับเสนาสถานแห่งวัด วัดกิ่งแก้วนะครับหลวงปู่เผือกนะครับ พระครูกรุณาวิเหรีนะครับ อันนี้จะเป็นอุโบสถเก่านะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ก็เก่านะ ทั้งสองด้านนะครับ เวสสุวรรณโนนะครับ เข้าไปไหว้พระก่อนนะครับเพื่อนๆภายในอุโบสถเก่าหลังเก่านะครับของวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นอุโบสถหลังเก่านะครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับ ลายแกะ ลายแกะที่ลวด เป็นลายเดิมทั้งทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆตามไปดูวัตถุมงคล ด้วยกันนะครับ คติธรรมของหลวงพ่อนะครับไปดีมา มาดีไปดีนะครับ ซึ่งหลวงพ่อได้ สอนลูกศิษย์ ตลอดเป็นประจำนะครับ นี่ก็เป็นพระอุโบสถนะครับ ตามไปดู วัตถุมงคล ด้วยกันครับ อันนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ ภายใน วัดกิ่งแก้วหลวงปู่เผือกนะครับเพื่อนนะครับ มาดูวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่เผือกนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ ครับตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ถึงสถานวัตถุมงคลของหลวงปู่เผือกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพุทธบูชานะครับ วัดกิ่งแก้วสร้างนะครับ สวยงามนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วนะครับ พระศิวรัตน์ กิ่งแก้วนะครับ ด้วยนะครับแล้วก็ หลวงพ่อเผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะ เป็นรูปรอยองค์ก็มีนะครับ หลวงปู่เผือกรูปรอยองค์ รุ่น รุ่นสร้าง รุ่นสร้างเขื่อนนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับ รุ่นสร้างเขื่อนวัดกิ่งแก้ว นะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนก็มีนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโน สวยเหมือนกันนะครับเพื่อน จะเป็นแหวนก็มีนะครับแหวน แหวนพญานาคก็มี นี่แบบตั้งหน้ารถนะครับ เป็นตะกรุดแบบคาดเอวก็มีนะครับ คาดเอว
มีแต่ช่วงนู้นไม่แน่ใจว่าพรรษา
พยัญนะครับเป็นพยัญมี นี่จะเป็นรูปหล่อ ลอยองค์นะครับ ลมดำนะครับ ลมดำนี้สี่พันบาทนะครับเพื่อนๆลมดำเก้านิ้วนะครับสี่พันบาทนะครับ แล้วก็จะมีลอยองค์เหมือนกันนะครับบูชาหลวงปู่เผือกนะครับสี่สองพันห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สองพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ห้านิ้วครับสองพันบาทนะครับห้านิ้ว สามนิ้วหนึ่งพันบาทนะครับ สามนิ้วหนึ่งพัน แล้วก็หนึ่งพันบาทนะครับอันนี้ แล้วก็จะเป็นแบบ กรอบพยัญใส่กรอบไว้นะครับเพื่อนดูๆนะครับ พระครูกรุณาวิหารีนะครับหรือหลวงปู่เผือกนะครับ อันนี้มาดูราคากันถึงวัดนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วตำบลราชาเทวะ บางพลีนะครับ นี่ใส่กรอบไว้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับสวัสดีครับ